สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ หากมีเวลาปอปาจะมานั่งพูดนั่งคุย ถ้าเวลามีน้อยเดี๋ยวปอปาก็จะดึงภาพวิดีโอนะหรือไม่ก็ถ่ายทอดเหรียญสดๆมาประกาศรับซื้อ ท่านผู้ชมคอยติดตามช่องของปอปานะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องของปอปาว่าจะได้รู้ว่า ปอปารับซื้อเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่ปีพศอะไรเหรียญที่ระลึกนะท่านผู้ชมเหรียญ หมุนเวียนผลิตน้อยหายาก ที่ผลิตน้อยแล้ว มีราคาซื้อขายกันในวงการนักสะสมบ้านเรา อ่ะสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักสะสมมือใหม่ๆที่เข้ามาในช่องของปอปานะปอปา สวัสดีทุกคนเลยรวมถึงนักสะสมเดิมๆที่อยู่ในช่องของปอปาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมห่างหายกันไปนานนะห่างหายกันไปนาน สำหรับเหรียญ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาปอปาพูดไปโอ้โหสิบกว่านาทียี่สิบนาทีดูแล้ว เอฟ ซี จะเบื่อท่านผู้ชมฮะใครมีเหรียญนี้ดีกว่า ใครมีเหรียญนี้ปีนี้พศนี้ ปอปารับซื้อทางด้านราคาแน่นอนฮะไม่ยิ่งหย่อนอยู่แล้วไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการตลาดบ้านเราอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะนะยกเว้นแต่ว่าราคาปอป้าเป็นห่วงมากก็คือเรื่องราคา drop ลงนะโอเคท่านผู้ชมว่าใครที่มี เหรียญ หนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กๆอย่างที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวัน เหรียญของรัชกาลที่เก้า เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาน้อยกว่าปีพศอื่นๆ ปีพศอื่นๆนั้นมียอดจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะวงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาฉะนั้นเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนขนาดเล็ก ที่มีราคาซื้อขายกันจริงๆในปัจจุบันวันนี้ในวงการเหรียญบ้านเราเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า หลายคนทราบเป็นอย่างดีเนาะว่าเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านผู้ชมฮะผลิตออกมามีสองบล็อก เท่าที่นักสะสมเขาแยกมาตามข้อมูลท่านผู้ชมฮะก็จำได้ใช่ไหมบล็อกรูปแบบช่อฟ้าสั้นแล้วก็บล็อกรูปแบบช่อฟ้ายาวช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้ายาวอ่ะเชื่อว่านักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีท่านผู้ชมฮะ รูปแบบช่อฟ้าสั้น เห็นไหมฮะท่านผู้ชม หาพบเจอได้ง่ายก็คือที่จริงช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวเนี่ยรวมกันอยู่เนี่ยมียอดจำนวนการผลิตสี่ล้านราวๆสักสี่ล้านสองแสนเหรียญแต่ว่านักสะสมเนี่ยเขาเล็งเห็นเขาไปสังเกตตรวจตาดูแล้วพบเจอแบบช่อฟ้าสั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะมากกว่า มีจำนวนมากกว่า ช่อฟ้ายาวมีจำนวนน้อยกว่านักสะสมก็เลยมองให้เป็น ช่อฟ้าสั้นเป็นเหรียญหาพบเจอได้ง่ายราคาไม่แพงไม่แพงเท่าช่อฟ้ายาวอ่ะทีนี้เรามาดูด้านราคาเลยฮะช่อฟ้าสั้นหาพบเจอได้ง่ายท่านผู้ชมฮะ หาพบเจอได้ง่าย ปัจจุบันวันนี้พบเจอกันได้มากพบเจอกันได้มากสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อ่ะราคาปัจจุบันท่านผู้ชมฮะสูงสุดตอนนี้ช่อฟ้าสั้นปอปารับซื้อได้ไม่เกินเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองจับอยู่นะท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยเขาก็จะมี สีสันของเขาไปเองท่านผู้ชมฮะนะ สีสันของเขาไปเองใครที่มีนะมีน้ำทองจับอยู่เนี่ยช่อฟ้าสั้นเอาแบบว่าสภาพใหม่เดิมๆปอปารับซื้อสูงสุดช่อฟ้าสั้นไม่เกินเนี่ยละสองร้อยห้าสิบบาทสูงสุดเลยนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวราคาเขาผ่านการใช้งานก็มาคุยกันปอปาไม่ไม่อาจสามารถตีได้ฮะว่าราคาผ่านเหรียญผ่านการใช้งานของท่านนั้นจะอยู่ในสภาพผ่านการใช้งานแบบไหนแย่สุดดี ดีขึ้นดีมาก โอเคฮะท่านผู้ชมฮะถ้าหากผ่านการใช้งานก็ เดี๋ยวเรามาคุยราคากันเนาะว่าแต่ละเหรียญเนี่ยอยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วเนี่ย ก็จะจะผ่านการใช้งานมาไม่เท่ากันโอเคเนาะเอาเลยว่า ช่อฟ้าสั้นท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน สูงสุดสองร้อยห้าสิบบาทผ่านการใช้งานเดี๋ยวเรามาตกลงราคากัน โอเคนะจบจากช่อฟ้าสั้นสูงสุดสองร้อยห้าสิบบาท หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเรามาดูรูปแบบของช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะ อ่ะ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าช่อฟ้ายาวหายากใครที่มีฮะ ผ่านการใช้งาน ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาท ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทสำหรับช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะนะแต่ถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานเลยท่านผู้ชมฮะดูให้ดีนะสังเกตดูให้ดีนะสังเกตดูว่าเป็นช่อฟ้ายาวหรือเปล่าเป็นหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าช่อฟ้ายาวไหมหากใช่สภาพไม่ผ่านการใช้งานปอปาให้เหรียญละ หกร้อยบาทฮะ หกร้อยบาทท่านผู้ชมฮะสภาพน้ำรุ้ง น้ำทองจับก็เป็นเหรียญเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละนะโอเคเนาะถ้าน้ำรุ้งจับอย่างเดียวขาดน้ำทองราคาไม่ถึงหกร้อยนะฮะทั้งทั้งช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะ ปอปาพยายามจะแบ่งแยกให้นะฮะว่าเหรียญที่ น้ำรุ้งจับอย่างเดียวเนี่ยเขาก็เป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานก็มีท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นในระบบของส่วนผสมเขาหรือเปล่าหรือว่าออกมาเจออากาศนานกว่า ก็เลยมีเหลือแต่น้ำลุงน้ำทองก็จะจางหายไปนะเอาเหรียญไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับแต่ปอปาตรวจสอบนะปอปาตรวจเป็นนะฮะนะเหรียญขัดมาเหมือนมีน้ำลุงจับสีขาวเนี่ยปอปาก็ดูออกนะฮะใครส่งมาแบบปอปาแอดมินเขาการันตีคุยกันเลยว่า ขอตรวจสอบก่อนนะบอกไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับเนี่ยถ้ามาตรวจสอบแล้วเป็นเหรียญที่เส้นเส้นพระเกศาเส้นผมก็หายไปเนี่ยนะขัดมาเส้นผมก็หายไปของจริงเขาก็จะเห็นชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาไม่ว่าจะเป็นเครื่องราชอะไรก็จะชัดเจนหมดแล้วท่านผู้ชมนะ น้ำรุ้งจับอย่างเดียวราคาไม่ถึงหกร้อยแต่ถ้าน้ำรุ้งและน้ำทองจับอยู่ในเหรียญเดียวกันท่านผู้ชมฮะนะหากปอปาตรวจสอบแล้วว่าใช่ปอปาให้เหรียญละหกร้อยบาท นะน้ำรุ้งน้ำทองจับเหรียญละหกร้อยบาทน้ำรุ้งจับอย่างเดียวราคาไม่ถึงหกร้อยนะดีไม่ดีถึงอยู่ที่สี่ร้อยด้วยท่านผู้ชมฮะก็ลองส่งรูปมาก่อนอาจจะสี่ร้อย ห้าร้อยปอปาก็ไม่ใจจืดใจดำท่านผู้ชมนะไม่ใจจืดใจดำขนาดนั้นหรอกโอเคลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันก่อน เอาจำกันได้ไหมหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าผลิตน้อยหายากที่สุดของเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กรัชกาลที่เก้าท่านผู้ชมฮะ อ่ะอีกรอบ หนึ่งบาทช่อฟ้าสั้น รับซื้อ เดิมๆสวยสุดท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ขยับมาไว้ฝั่งนี้เนาะอ่ะแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ หนึ่งบาท ช่อฟ้ายาวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานอย่างที่พูดข้างต้นเหรียญละหกร้อยบาทอ่ะวางไว้ตรงนี้คราวนี้แยกออกไหมฮะช่อฟ้าสั้นราคาถูกกว่าช่อฟ้ายาวโอเคท่านผู้ชมฮะเนาะ เอาคุยกันง่ายๆสบายๆเดี๋ยวจบภายในสิบนาทีไปเลยดีกว่า <laughs> ปอปาทำรายการนานท่านผู้ชมปอปาค่อนข้างจะทำนานทำรายการนานแต่บางครั้งก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้มีข้อมูลสำหรับอุ้ยตัวในช่องของปอปาก็เท่าที่ทราบจากน้องแอดมินมาก็มีนักสะสม มือใหม่ๆเข้ามาสอบถามขอความรู้บ้างอะไรบ้างอ่ะก็ผ่านทางน้องแอดมินยังไงเดี๋ยวน้องแอดมินก็มาประสานงานกับปอปาเองนะฮะก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสมมือใหม่ๆที่เข้ามาให้ขอขอขอข้อมูลจากช่องของปอปาแล้วก็มาซื้อเหรียญในช่องของปอปามาขายเหรียญในช่องของปอปานะบางคนก็คอมเมนต์มาพูดจาสเพราะเลยท่านผู้ชมฮะขอให้ทุกคนทุกท่านในคอมเมนต์นั้นประสบแต่ผลสำเร็จประสบแต่ความโชคดีนะนึกสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาฮะแล้วก็นักสะสมทุกคนแหละที่อยู่ในไลน์ช่องของปอปานะไลน์ที่เราจะมีสองไลน์ท่านผู้ชมฮะถ้าอยาก ถ้าใครอยากขายเหรียญอยากรู้เร็วให้ไปไลน์ พี เอ หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสองสอง นะตรงนี้จะเป็นลายซื้อขายของแอดมินเลยจำไว้นะฮะ พี เอ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสอง แต่ลายของปอปาเนี่ยปอปาไม่ค่อยมีเวลาตอบ P จุด พี เอ สามสามสาม นะพอว่างๆแล้วค่อยจะให้น้องแอดมินนะเข้ามาช่วยตอบเพราะปอปาต้อง ยอมรับว่าไปทำตรงอื่นด้วยเดี๋ยวปอปาจะมีการแก้ไขในจุดจุดนี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนานไปให้ปอปาเนี่ยมีมีมีนักสะสมเข้ามาอยู่เยอะๆเยอะๆแล้วเดี๋ยวปอปาจะหาคนมาช่วยอีกมาสร้างลายแทนลายนี้เพื่อให้ แอดมินคนนี้รับหน้าที่คนหนึ่งและคนนี้รับคนหนึ่งแทนปอปาไปด้วยเพราะปัจจุบันนี้ปอปาค่อนข้างจะมีงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วยเหตุอะไรท่านผู้ชมฮะเพราะว่านักสะสมอย่างท่านท่านให้ความไว้วางใจช่องของปอปาวันละครึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มากมายต่อวันท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาต้องการกินใจของท่านทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดตอนนี้นักสะสมก็เข้ามาในช่องของปอปาค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อ สิบสาม สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาปอปาฝากขอบคุณตรงนี้เนาะคอยติดตามช่องของปอปานะว่าปอปาจะรับซื้อเหรียญอะไรกันอีกก็วนกลับไปกลับมาท่านผู้ชมฮะทางด้านเหรียญโบราณเนี่ยหลายปีแน่นอนแต่ปอปาก็พยายามแล้วล่ะนะเหรียญรอห้ารอหกก็ยังอีกเยอะ นะก็เดี๋ยวคอยติดตามเอานะคอยติดตามเอาใครมีเหรียญ ที่นอกเหนือจากปอปารับซื้อก็ ยกตัวอย่างถ้าท่านมีเหรียญที่ปอปารับซื้อไปอย่างเหรียญรอห้ารอหกนะจะว่า มีหนึ่งบาทตราแผ่นดินหรือว่าหนึ่งบาทของรัชกาลที่หกหากท่านมีเหรียญเสี้ยวเหรียญโสรสเหรียญอัดอะไรก็ลองลองส่งรูปเข้ามาเราจะไม่รับเฉพาะเหรียญที่มองไม่เห็นคำว่าหนึ่งอัดหนึ่งเสี้ยวหนึ่งโสรสหรือว่าตัวหนังสือตัวเลขท่านผู้ชมนะก็ถือว่าจำเป็นแล้วแหละนะเพราะปอปารับรับเหรียญที่หาหาลวดลายไม่เจอปอปาก็ไปนำเสนอไม่ได้ใช่ไหมฮะนำเสนอว่าจะไปเสนอขายออกเนี่ยปอปาก็ไม่รู้จะไปบอกนักสะสมว่าเหรียญอัดเหรียญนี้เหรียญโสรสอันนี้ปีรอสออะไรว่าเอ๊ะเหรียญนี้เป็นเหรียญอัดหรือว่าเหรียญโสรสกันแน่อะไรประมาณนี้เห็นใจปอปานิดนึงนะฮะบางคนอาจจะไปจับมาได้มาแล้วมีสะสมไว้เดิมๆแต่เป็นเหรียญที่ขาดการรักษาหรือว่าใช้งานมามากหมุนเวียนเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าหากทางหน้าแล้วก็ทางหลังเนี่ยเขาไม่เห็นลายลักษณ์อักษรแล้วปอปาอาจน้องแอดมินก็อาจจะกากบาทนั่นหมายความว่าไม่รับท่านผู้ชมฮะเรามองไม่เห็นจริงๆเนาะการของสะสมเนี่ยก็ต้องมีลวดลายที่ชัดเจนนิดหนึ่งราคาก็ตามสภาพโอเคท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวห่างหายกันไปนานกลับมาได้แล้วท่านผู้ชมนะสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ